ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Rust นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์คูณพันนะครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ผมไม่เคยได้เล่นมาก่อนเลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมมากับพี่ก้านะครับผม พี่ก้าที่เราจะพาเราหัวร้อนหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ ตอนนี้พี่ก้ากำลังหาทำเลอยู่หรือเปล่าทำอะไรอยู่ครับตอนนี้คุณครูก้า
ทำบ้านอยู่แค่เตียงละมาเลยเดินมาเลย
โอเคโอเคเราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันในเซิร์ฟคูณพันนะครับคือของเซิร์ฟนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ drop เยอะขนาดไหนนะครับแต่เห็นพี่ก้าบอกว่าซันเฟอร์เนี่ยได้ก้อนละ 250,000 เลยนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วล่ะจริงๆมันพอแล้วล่ะนะครับในการเล่น Rust เราไม่ต้องเวอร์ขนาดที่จะต้องแบบสัก20 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะเอาแค่นี้ก็ได้ raid บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในการเล่นครั้งนี้พวกเราจะเจออะไรบ้างนะครับผมติดตามได้เลยนะฮะ และผมก็ได้ตายเกิดมาเจอกับพี่ก้านะครับผมพี่ก้าได้ขึ้นบ้านไว้เป็นแปลน9บล็อกนะครับอยู่บนหัวลันไซต์นะครับผมตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะทำแค่บ้านเล็กๆพอนะครับแต่อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์คูณพันนะครับเราก็เลยจัดเต็มเราสร้างบ้านแปลน9บล็อกเนี่ยเป็นแปลน9บล็อกดั้งเดิมเลยนะครับคือเป็นวงสี่เหลี่ยมล้อมวงสี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับผม ตาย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 
ก็เผาเลขอยู่ไง
เข้าตี้ครับเข้าตี้ครับ มีคนมา raid บ้านเรา วิ่งอยู่ชุดเต็ม มาใส่ประตูนี้ก่อนพี่ มันขับหอใหม่อีกแล้ว
อ๋อหน้าบ้านเรามีสองลำ
เออมันเอาไปละ มันขี่ไปไหนไม่รู้น่ะ นี่แหละครับแปลน9บล็อกดั้งเดิมนะครับทุกคนก็เป็นแปลนที่ค่อนข้างที่จะเปลืองของนะครับถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานะครับผมอันนี้เป็นเซิร์ฟคูณพันก็เลยจัดเต็มซะเลยนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่ผมนั้นได้สร้างบ้านจนเสร็จแล้วนะครับภารกิจของเราต่อไปก็คือการออกฟาร์มสิ่งของต่างๆนะครับผมพวกทรัพยากร component แล้วก็แร่ด้วยนะครับผมก็แบ่งหน้าที่กันฟาร์มกับพี่ก้า2คนนี่แหละนะครับผม แล้วไฟใน map มันคืออะไรวะฮอระเบิดเหรอฮอเราระเบิดเหรอ แล้วแซมแม่งแถวนี้แม่งเยอะป่าวะไอ้เนี่ย เฮ้ยบ้านนี้แม่งโดนเนี่ยว่ะพี่ก้าบ้านเหล็กตรงเนี้ยเหมือนยังไม่โดนเลยว่ะ
ยังว่าในแอ่งว่า
เออไม่มันไม่ใช่ในแอ่งในG17 อ่ะใช่ป่ะ เหมือนยังไม่โดนเลยนะ โอ้บ้านเยอะเหมือนกันนี่ว่าน่าสนใจไหมคนดูเราจะ raid มาให้หมดเลยนะครับผมไม่ใช่ดิไม่ได้ raid ให้หมดเราจะหา raid ไปเรื่อยๆนะครับ raid ให้หมดคงจะไม่เสร็จแน่น่าจะนาน
สภาพสองคนนะเดี๋ยวสอง
<laughs> Raid สองคนนะ
ดู
raid คนครึ่งดีกว่าไม่
ดูด้วยไปกับใคร
<laughs> raid คนครึ่งก็ไม่ raid สองคน
ดูด้วยสองคนไปกับใครดูด้วย
ไปกับฟูก้าด้วยกูโอ้ย โอเคเดี๋ยวผมไปโดมก่อนนะครับแล้วก็ไปหา body ปืนนะครับรวมถึง component อื่นด้วยนะครับแร่เนี่ยเราฟาร์มแค่นิดเดียวก็พอแล้วเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันคูณพันนะครับ มีแซมไหมหลังนี้ถ้ามีแซมกูตายอีกคราวนี้ ผมแม่งหายทั้งหลัง
เดินเก็บก็รวยแล้วเลย
โอ้บ้านหน้า raid ทั้งนั้นเลยว่ะแถวเนี้ย โอ้โหเฮียแซมอยู่ตรงเดอะโดมโคตรโคตรเวนอ่ะใครแม่งทำบ้านไว้สัตว์ ก็ได้ปืนได้ของ raid ละ มันจะมีกล่องเขียวอีกอันนึงอยู่ข้างล่างนี้ ลงไปเก็บก่อนแล้วกัน ผม home กลับเลยดีกว่าคนดูนะครับเพราะว่าบ้านเราฮอมัน drop บ่อยอยู่แล้วมันเป็นติดถนนไง นี่ฟาร์มคอมเน้นเผื่อไปด้วย
อาจจะแคปไปแลก RR เยอะ
โอ้ AK
ดู RR ไหมบอกเลย
เหมือนมีคนอยู่กับผมเลยวะ นั่นไง มีคนจริงๆด้วย
ยิงนี่
โอเคถึงบ้านอย่างปลอดภัย พร้อมกับของ raid ด้วยโอเคเดี๋ยวผมทำ ลูกบ้องเลยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไป raid บ้านรถกันก่อนอุ้ยแต่ตรงที่ผมบินไปเมื่อกี้ก็ บ้านเยอะเหมือนกันนะครับผมเยอะมากเลยแหละ บ้านรถที่ผมได้บอกไปนะครับ เป็นบ้านรถที่ผมเนี่ยไปเดินเจอระหว่างทางที่ฟาร์มถังอยู่ตรงถนนนะครับผมซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับบ้านเรานั่นเองนะครับผมก็ตอนที่เดินไปเจอนั้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันเหมือนที่ทุกคนคิดไว้เลยนะครับว่าโดน raid แล้วนะครับ แต่ใจผมเนี่ยคิดว่ามันน่าจะยังไม่โดน raid หรอกนะครับผมอาจจะทำเพื่อตบตา คนทั่วไปนะครับ แต่เราไม่ใช่คนทั่วไปไงเราเป็นคนพิเศษ ฮิว เชื่อ ไม่รู้ว่าโดน raid ไปหรือยัง แต่ว่าผมจะลอง raid ดูนะครับผม อาจจะยังพอมีของในบิวอยู่
ถ้าไม่คิดมันไม่ได้ component นะครับ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ อึ๊บ nice โอ้ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย body semi ก็ วิ่งคิดอู้ ได้อยู่ได้โอ้โหเลขไฮ16,000พี่ก้าไอ้หลังนี้ <laughs> บ้านเราไฮทั้งหลังแน่นอนพี่ ปิดประตูก่อนเลย นี่ของก็เยอะนะทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วบ้านแบบบ้านเล็กน้อยอ่ะแม่งของเยอะเว้ยไอ้บ้านใหญ่บ้านโตอ่ะแม่งไม่มีหรอกของอ่ะเซิร์ฟแบบเนี้ย อันนี้คือเหมือนแบบว่าบ้านยังไม่โดน raid นะครับ แต่จริงๆอาจจะโดน raid แค่ประตูเดียว ดูของในบิวนะครับโหเหล็กไฮ16,000ซันเฟอร์150,000แล้วก็มี scrap อีกเป็นหมื่นเลย อันนี้ก็เอากลับบ้านให้หมดเลย ไม้ ผมไม่รู้จะเอากลับยังไงดีวะ เอากลับดีไหมไม้บ้านเราขาดไม้ไหม เดี๋ยวค่อยมาขนที่เหลือแล้วกัน โดนดักยิงไหมเนี่ย ได้ของมาขนาดนั้นจะรออะไรเลยครับเหล็กไฮต้อง16,000แล้วทุกคนได้เวลาละเลงบ้านนะครับ พี่ก้าเกียร์เหลือป่ะพี่ดูให้หน่อย
เยอะแยะ
พี่ก้าทำประตูไฮเลย ทำประตูไฮมาใส่ข้างหน้าบ้านก่อนเลย แล้วก็ใส่ข้างบน ถ้ามันเหลือเยอะก็ใส่แม่งทุกชั้นเลย เราเอาให้แบบว่าเราไม่อยู่บ้านแล้วบ้านเราปลอดภัยอ่ะ ในระดับหนึ่งก่อน โอเคทุกคนครับหลังจากที่เราได้เหล็กไฮจากบ้านรถมานะครับ ตอนนี้บ้านผมก็เป็นเหล็กไฮทั้งหลังแล้วนะครับผม อาจจะมีบางส่วนที่ยังเป็นหินอยู่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะเป็นที่โครงประตูนั่นแหละใช่ไหม
มี ใช่ใช่ใช่ผม
โอเคเดี๋ยวไล่อัพแม่งให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมอัพบ้านเสร็จเนี่ย ผมก็จะไประเบิดรถถังกันนะครับผม เพื่อหาของ raid เผื่อมันได้เยอะนะครับ จะได้ไม่ต้อง craft มากมาย พี่ก้าทำอะไรอ่ะ เข้ามายัง
มาหามาหาทางเข้ามาแล้ว
เนี่ยมันอยู่ตรงผมเลย
อยู่แถวพี่เลยอยู่ตรงหอแดง
นี่อยู่ตรงผมนี่
นี่หา
พี่ก้าเซมิมาเนี่ยนะ
ใช่
<laughs> พี่ก้าเซมิมากับผมมาดู โอ้ยวันเบิดรถถัง
เนี่ย
แองเอคงเอเคพีไฟมีไม่เอามา เอาเซมิมา ดีจริงๆ
ไม่ถนัดอะครับถนัด
โอเคโอเค โอเค รอเนียเลย รอเนียเลย มีคนมาแน่นอน พวกหิว PVP ไม่ต้องมาแน่ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าต้องมีคนมาแน่นอนนะครับ มันไม่มีใครมาเลยทุกคนนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างที่จะสงบสุขเลยแหละนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่า เกมนี้ไม่มีปืนนี่เราปลูกผักกันได้เลยนะครับผม น้อยไม่นัวเอาเลยอย่างเดียวทำคอนเทนต์เอาระเบิดบ้านทุกหลังที่เราเห็นแค่นั้นแหละ ดับสักกล่องยังพี่
ได้ปืนแล้ว ได้ปืนแล้ว
ได้ของ raid ไหมมีของ raid ไหม
มีลูกบ้อง10 ลูก
โอ้ nice
M2
ว้าว very good
อ๋อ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 อะไรอ่ะ
รถถังคันเดียวแม่งเหล็กหายโคตรเยอะ
ไปจับมาแล้ว
หมดยัง
เฮ้ยเออมันบั๊กหรือไงวะ
บักเปล่านะเก็บ
นี่ มาเกาะกล่องนี่นี่
ได้หมดไหมเก็บได้หมดใช่ไหม3กล่อง
โอ้เอโค10 10ร้อยกว่า
รีบไปรีบไปรีบไปเผื่อมันกำลังเรียนย่องอยู่
พี่โชว์เก็บพี่โชว์เก็บเดี๋ยว
เก็บอะไรครับเก็บอะไรครับ อ๋อ
ไปเลยพี่รีบออกไปเลยรีบออกไปผมดูหลังให้ไป
เราต้องเป็นพระครับ พระจะกระโดดกำแพง
เอาไม่ใช่เนนเหรอ
อันนี้เหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลยโดดลงไป ผมคุมหลังให้ โอเคตอนนี้เราได้ M2 มา1กระบอกใช่ไหม
ตัวหนึ่ง
M2 1 Exclusive อีก เป็นร้อยเลยนะครับแล้วก็ลูกบอลอีก10ลูกโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินหา raid บ้านหลังอื่นต่อเลยนะครับผม ว่าเราน่าจะต้อง raid อย่างเดียวแล้วล่ะเพราะว่าคนในเซิร์ฟค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ
ใครยิงกับเสียงมา
โดนเหรอผมไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
ใครยิงกับเสียงมา
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมวิ่งเข้าบ้านไป
น้องก้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> แม่งหมั่นไส้จริงๆเลยคนเนี้ย
เกินนะเกินไปนะเกินไปนะ
ลองว่ามัน
เกินไปแล้วนะ
nerf หรือเปล่าลองมัน nerf หรือเปล่า ลองดูมัน nerf หรือเปล่าไง
ได้กล่องลงศพมาด้วย
นู่นเลยข้างในเลยพี่กล่องนี้มันกล่องกะโหลกกะลา
ให้พี่เตโชไปกดไอ้นี่ก่อนพี่ เฮ้ยพี่ก้าประตูข้างบนพี่เอาออกไปเหรอ
รอก่อนรอก่อนพี่รอก่อน
ประตูตรงพลิกดาวอะ หรือว่าผมไม่ได้ใส่วะมีอันหนึ่งอะ ผมน่าจะไม่ได้ใส่ปะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้เอาออก
ผมว่านะผมน่าจะน่าจะไม่ได้ใส่ประตูพลิกดาวอะ
ยังไม่ได้ใส่เลย
เพิ่งเห็น ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะทำการ มาระเบิดบ้านหลังนี้กันนะครับผมตอนนี้ลูกบ้องผมได้เตรียมไว้น่าจะร่วมๆเกือบ100ลูกแล้วนะครับผม เดี๋ยวทำเพิ่มอีกสักนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเรามา raid บ้านหลังนี้กันแล้วก็มาลุ้นของในบ้านกันว่าจะทำให้เราได้ว้าวหรือเปล่านะครับ ก่อนที่พวกเราจะได้ไป raid บ้านเหล็กหลังใหญ่นะครับผมก็มีคนนั้นมาสร้างบ้านอยู่บนยอดเขานะครับตรงใกล้ๆกับบ้านเรานะครับผมเราเลยที่จะทำการระเบิดบ้านหลังนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไป raid บ้านเหล็กนั่นเองนะครับ
ไอ้ปืน เอาปืนไปไหนเนี่ย
ต่อไป raid มาเลยดีกว่าว่ะกูว่า
ก้าน้องทางนู้นมันขึ้นไม่ได้ครับน้องไปทำหรือยัง
คำ raid มีด้วยบ้านนี้เปล่าวะไอ้
ยังพี่ยัง
ฮอไม่มาบ้านเราเลยว่ะ
บ้านเหล็กนู่นเหรอ
น่าทิศ50อ่ะพี่มันมีบ้านเหล็กไฮอยู่เห็นปะมันกำลังขึ้นเลย
เฮ้ยพี่ต้องไปแล้วผมไปแป๊บเดี๋ยวผมมา
ทีมงานไม่ว่างสักที
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเคครับเดี๋ยวเราเลทเลยแล้วกันนะทุกคน
ไหนอยู่ไหนกัน
ไม่ออกมาสักที
เนี่ยอยู่เนี่ย
มันอะมัน
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
ทีมงานเราก็เหมือนกันไม่ออกมาที
เอ้าทำไมผมเข้าไม่ได้จริงๆนะพี่
โอ้โห
เดี๋ยวพี่เชิญให้พี่เตโชโดนเหรอเดี๋ยวมันออกมา โอ้มันใช้คอสโบอยู่เลยเหรอนะ น่าสงสารวะ เอาบองไฮใช่ป่ะเอ้ย
ไอ้หอใหญ่มา
นี่ป่ะที่พี่ยิงบ้องกันอยู่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
หอใหญ่มาคุณจอน
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ฐานนี่น่าจะบล็อกตา
มันออกหลังบ้านปะวะ
ไม่มีนะที่เห็นไม่เห็นนะ
ฮัลโหล
โดดลงเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันขนของ มีตัวในบ้านอีกพี่ ล็อกไว้ล็อกศพไว้ล็อกศพไว้
โอ้โห เกิน
ไอ้เหี้ยจะดูอยู่เลยไอ้สัส เฮ้ยพี่จะโชว์ผมยิงบอลตัวเองตาย
เอาชิบหาย
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้โอ้ยกู
นี่บ้างบ้องหายที่มี
ตายได้ไงวะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
บ้านอ๋อนี่ไงกำลังยิง
เอาแล้วใครยิงตายอีกอะ
พี่ก้าฮะ พี่ก้าโดนอะไรอ่ะ
อ้าว
ยิงบ้องใส่ทำไมมันตาย
บนระเบิดตัวเองตาย
ตายแล้วผมมาข้างหลังนะใครอยู่ในบ้าน อยู่ผมอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังใครอยู่หน้าบ้าน
พี่เดโชพี่เดโชชุดเต็มอะไรอ่ะพี่ก้าตายเป็นผมเลยเหรอ
พี่โจ พี่โจเขาไว้เดี๋ยวผมเก็บศพ
ไอ้พี่ยืนตรงพี่เตโชเลยนะยิงอ่ะ
ไม่กูยิงโดนอะไรวะเมื่อกี้ผมงงเลย
ผมเก็บศพเดี๋ยวผม มา
ใครเนี่ย
กอซิล่ากอซิล่า
แรงระเบิดมันก็สะท้อนไกลเมื่อกี้ยืนแบบสองบล็อกเลยนะ
เฮ้ย มันบั๊กอะไรวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมงงเลยผมอัดประตูไว้เมื่อกี้
เกินไปหรือเปล่า
พี่เดโชเก็บศพมันมาย่างไอ้ตรงนั้นอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคโอเคโอเคผมมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ะโอ๊ยชิบหายมันเอา
เออ
เข้าไปเลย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 
เดี๋ยวต่อเลยครับ
เลยต่อเลยต่อทะลวงมันทะลวงมัน
อุ้ย
เนี่ยมันโดนที่อะไรวะตรงเนี้ย
เออ
มันโดนอะไรอ่ะ
ตูลงหน
เหมือนกันใช่ไหม
เออ
เออมันโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้ใช่ปะ
เอาเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย บิวข้างล่างอ่ะ
ทางซ้ายน่ะแตะซ้ายเคลียร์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 
ยิงละ เอาค้อนเอาค้อนเอาค้อนทลายมันเลยแต่ปังบิ้วปังบิ้ว บิ้วมันเพิ่งสร้างหรอกน่าจะลายทัน
มีคอมีไม้ไหมไม้อยู่เลยพี่อ่ะ
เอาไม่เอาน้องเอา
เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะงงว่ะ
ระเบิดบิ้ว โอเค
เฮ้ยไม่ทันแล้วอันนี้ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตายตายตายบนบ้านตาย
GG's, guys.
อ๋อต้องอ๋อผมรู้แล้วผมระเบิดบิวออกไงมันเลยดีมูฟไม่ได้
GG's.
ต้องวางบิวก่อนถึงจะรีโมท
เออ ตามก่อนนะเพื่อน เอาละครับตีก่อน
แต่ตัวมันมีของ
เออเอามา เลย
เอ๊ะ
เก็บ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 
ศพฉันอยู่ไหน
ขโมยแล้วเรียบร้อย
ฮอแม่งอยู่ไหน
โอเค
งอไหม
วะ
ยิงงอไหมยิงงอไหม
ไปล่อมาไปล่อมา เรียบร้อยบ้านหายไปแล้ว เฮ้ยเกือบเฟลเลยมาดู ไปล่าไม่บ้องมาดิเอาไม่บ้องมา
ตายสองคนเลยอ่ะ
เมื่อกี้มันยิงโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ ผมงงเลยผมตายได้ไงผมว่าผมเล็งประตูแล้วผมยืนไกลมากเลยนะ
พี่ยืนไกลกว่าเองอีกพี่เห็นแล้วเองตายตรงนั้นอ่ะ
ไอยูโก้มาเอาไอยูโก้ขึ้นบ้านยิงฮอดิ โอ้ฮอไม่งจะไปแล้วน่ะ ไม่มีบ้านกลมตรงนี้หลังนึงว่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์เดี๋ยวเราเคลียร์บ้านใหญ่ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะครับเดี๋ยวมันเปลืองของนะครับเดี๋ยวของไม่พอ นะครับเดี๋ยวเอาลูกบ้องทั้งหมดระเบิดบ้านใหญ่ดีกว่า หลังจากที่ผมได้ raid บ้านผู้เล่นใหม่ไปเสร็จนะครับก็เราก็ไม่รอช้านะครับเราก็มา raid บ้านหลังเหล็กต่อเลยนะครับผมลูกบอลทั้งหมดที่เราทำไว้เนี่ยคือตอนแรกผมกะจะไประเบิดหลังอื่นก่อนแต่ว่ากลัวที่จะไม่พอในการระเบิดบ้านหลังนี้นะครับจริงๆมันก็ทำได้จนพอนะครับแต่ว่าเราอยากจะ raid หลังนี้ให้มันเสร็จไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปทำใหม่แล้วก็ raid หลังอื่นดีกว่านะครับผมว่าหลังนี้เป็นบ้านที่ผมได้เคยบินฮอผ่านในช่วงที่ผมไปเดอะโดมนะครับเป็นบ้านหลังเล็กที่ไม่คิดว่ามันจะรอดอยู่นะครับในเซิร์ฟคูณพันนะครับผมหรือว่ามันเพิ่งสร้างเสร็จในระหว่างที่คนกำลังโลหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับเราเลยจะลอง raid ดูนะครับเดี๋ยวมาลุ้นของกันว่าจะได้เกลือหรือจะได้ของดีๆกลับไปนะครับผม
มัน เรา
ไอฮอมันยังอยู่อ่ะมึงเอาเลยก็ได้นะที่บ้านอ่ะ ยิงแม่งเลย
สไนส่งไปหน่อยดิสไนอ่ะ
ไอ้สไนขึ้นเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใกล้มากใกล้มากเอาฮอก่อนก็ได้ได้ของ raid เพิ่ม
ลูกบองพันลูก
ลูกบอลสักพันลูก
โอ้ my god
ไอ้ป๊อปยิงใครอ่ะ
อะไรวะ
ยิงผม
มันต้องกดดูเชื่อม <laughs> ลืมบอก
อ่า
แล้วไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนี่ย
เอาพี่ก็ไม่ได้กด
โอ้
ได้เดี๋ยว
พี่ว่ะ
no
ขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปมัน
ตายแล้วฮอ
พี่ก็ไม่ได้กดพี่ว่ะ
ตอนสักเกือบตาย
ติดเลยอ่ะดูโจโจ้มากไอ้เหี้ย โอ้ no ตรงนี้แล้วกันพอ
ใน
เฮ้ยเฮียเก้มีบ้านสวยงามตรงนั้นด้วยว่ะ
เรื่องเลยเดี๋ยวถอดให้ ปรากฏ
ก่อนเลย
ปรากฏปรากฏ
พี่เตโชมาลงมาเลยพี่
โอเค ใครโป๊ป่ะ
เดี๋ยวให้ฮิวโก้โคบก็ได้ฮิวโก้ปืนอะไรมา
ก็คือ
สวย ข้ามาแล้ว ทะลวง
กูไหมจะได้ไม่เปลือง <laughs>
ประตู โดนหรือยังนะ Stop stop ป้อมปืน
พัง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 
โอเคประตูอยู่ตรงไหนวะ เจอประตูแล้วเจอประตูแล้ว แม่งกระสุนดำไม่ได้เอามาว่ะยิงแม่งไปเลยแล้วกันเนาะ
นั่นเลยพี่
ไม่ใช่แม่งทำบ้านเดี๋ยวพี่ยิงเองพี่ยิงเอง ไม่ใช่มันทำบ้านไว้แบบบ้านตัวอย่างหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย ป้อมปืนอีกแล้วระวังป้อมลูกซอง เดี๋ยวหยุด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  เดี๋ยวพี่ยิงเลยดีกว่า เด็กป้อมโอ้โหเด็กหลายป้อมเลยนี่หว่า
แตกแตกแตก
ลัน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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยกูยิงไปแล้วนี่เมื่อกี้ไม่โดนหรอ
หลบหน่อย
เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองถอยไปถอยไปถอยไปเดี๋ยวพี่เอง
ได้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 
มาช่วยยิงมาช่วยยิง
ไม่ยิงใครวะ
สวยครับสวยหยุดหยุดหยุด stop stop
บิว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 
บิวไม่ล็อกด้วย กดแล้วกดแล้วโอ้เคลียร์บิวก่อนเลย อุดประตูอุดประตูคนอุดประตูคนนึงอุดประตูคนนึง
ได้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 
เชื่อมเหรอทำอะไรได้
มันบิวไอ้บิวไม่ล็อกพี่กดบิวละ
บิวเชื่อมกับบิวเชื่อมกับบิวไม่ล็อกอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหมัน ไม่มีอะไรแบบให้เราว้าวเลยเหรอวะแบบลูกบ้องอะไรเงี้ยมันไม่ทำเลยเหรอวะ มีแต่ component แล้วก็กล่องกระจัดกระจายมาก
ฝังของแล้วไอ้เบาเนี่ย
โอ้ปืน โอ้ไอ้พวก10 400 nice
ใน
ผมอยู่ป้อมปืนอันนึง
พอดีเคหายไปไหนหมดไม่รู้ไม่มี
อาจจะมีปืนอยู่ก็ได้พี่โอ้ได้ปืนหมื่นโอ้บ้านนี้แม่ง <laughs> ไม่จัดของเลยว่ะ ตอนนี้แม่งไม่จัดของแบบให้เราว้าวเลยว่ะของแม่งกระจายอยู่เต็มกล่องนะทุกคน ถ่านนี่เป็นแสนอ่ะโอ้เราเลยหลังอื่นได้เลยอ่ะตอนเนี้ย เฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าทำไมข้างบนมันเป็นทางขึ้นแบบโคตรแปลกอะข้างบนอะ พี่เอาของสำคัญไว้ในบิวก่อนก็จะทำคนล็อกมาใส่บิวด้วย
ได้ได้ได้
เดี๋ยว raid ข้างบนนี้ก่อนพี่เตโจถอยแป๊บ
ได้ได้
เตาแตกแน่
เป็นคนมาเลย
ได้สองตัวสามตัวมาแล้ว
ๆตอนนี้มันอยู่ตรงไหนละ
เออ 190 190พี่ฝั่งตรงข้ามเลย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยเยี่ยเยี่ยไอ้เหี้ยผมย้อน
ไหวปะน่ะ
ไม่ไหวไหวมันไม่มันยิงเป็นเส้นไงแต่ว่าผมหลบได้
ไม่ไหวก็ไม่ไหวก็ไอ้ถ้าเกิดว่ามันมาเยอะเองแอบเลยรอมันใกล้ๆดีกว่า
พี่ถอยมา
ปิดประตูให้หมดก่อนก็ได้ปิดให้หมดยังนอก
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ลองบรรเลทแล้วของกลับบ้านเลย
โอ้ เออรอโฮมกลับบ้านไม่เป็นไรเวลาเหลือเฟือ มันเหมือนมันไปเล่นของจนหมดแล้วว่ะผมว่านะ บ้านมันอะ ดูดิของมันกระจายมากทุกคนคือทุกกล่องแม่งจะมี exclusive เกือบทุกกล่องอะมี exclusive มีนู่นมีนี่มีนั่น เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นป้อมแซม สวย3 อัน กระโดดได้ป่ะพี่กระโดดแล้วย่อมา
โอ้ขนมไม่เป็น
พี่เตโชไปทำอันนี้ก็ได้พี่เตาอะ
บันได
เตาหรือบันไดก็ได้ทำเตาจะโดดง่ายกว่าพี่ ไม่มีอะไรเลยที่เหลือ
แม่งไม่มาเลยพี่ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่วิ่งมาเลย มันส่องดูเราแค่นั้น
เฮ้ยบ้องใครอ่ะ มันยิงใครอ่ะบ้องอ่ะอันนั้นอ่ะ
เด็ดบ้านแล้วมั้งนะ
ไม่รู้
เออ Raid บ้านเราปะวะ
บ้านเราคนละฝั่งเลย
ไม่ไม่ ไม่พี่อยู่บ้านพี่อยู่บ้าน
ฝั่งเลย
ด้านบน
ไม่รู้
แทบจะไม่มีของอะไรเลยวะ มีแต่เซตอะมีแต่เซตไฮ ผมจะ รวบรวมของให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับน่าจะอยู่ในบิวแหละของสำคัญโอ้ ลูกบ้องเหลือเพียบ ลูกบ้องตัวนี้เหลือ100 ลูกนะครับ
พี่เจอบอดี้เคแล้ว
แต่เรา กี่อันพี่
อัน
<laughs> เจอต้องอันหนึ่งเลย แล้วก็ดินปืนอีกประมาณ 30,000 กว่า โอ้ nice ราคา 8,000 โอ้โหเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเราจะทำการโฮมกลับบ้านนะครับทุกคน
มันเอาไอเคไปตกหมดแล้วเนี่ยพี่ว่า
ผมว่าแหละมันของมันเหมือนแบบมันเลิกแล้วอะนะดูทรงของอะ ก็ถือว่ายังได้ของมาอยู่นะครับผมแล้วก็ถือว่าคุ้มนะทุกคนนะครับในเซิร์ฟแบบนี้ก็ยังได้พวกดินปืนแล้วก็ซันเฟอร์ explosive อะไรแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับก็ขอจบ เซิร์ฟเวอร์คูณพันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใน EP แรกนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นยังไงต่อในเราติดตามชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเควันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม
I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, 'cause I'm happy. I'm not gonna wake up. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying.